ลูกยางสาวไทยเผยข่าวดีตั้งท้อง 3 เดือน ไม่ได้ไปเล่นลีกเกาหลีใต้ หลังจากสื่อเกาหลีใต้ได้รายงานตรงกันถึงสาเหตุโสรยาพรหมหล้ามือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ได้ไปเล่นลีกเกาหลีใต้เนื่องจากกำลังตั้งครรภ์ล่าสุดโสรยาพรหมหล้าก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเปิดใจว่าได้ตั้งครรภ์3 เดือนแล้ว โดยระบุว่าถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดอีกข่าวหนึ่งในชีวิตของโส ปีนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโสเยอะแยะมากมาย โสเชื่อว่าเราเสียบางสิ่งที่ดี อาจจะเพื่อบางสิ่งที่ดีกว่า โสเพิ่งรู้ว่าโสมีเจ้าตัวน้อยไม่กี่วันที่ผ่านมา โสไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวน้อยไปแข่งซีเกมกับโส ช่วยพาทีมคว้าแชมป์ด้วย แถมยังร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติกับโสมาเป็นเวลาหลายเดือน และยังได้มีโอกาสเล่นกับทีมระดับโลกอย่างบราซิลด้วย มัมหมี่ว่าถ้าหนูเกิดมาไม่มีใครเล่นวอลเลย์เก่งเท่าหนูแน่เลย ว่าแต่ทีมเราเล่น 7 คนในสนามจะผิดไหมเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่โสอยากจะบอกทุกคน คือโสขอบคุณทุกกำลังใจที่ยินดีกับโส และขอบคุณผู้ใหญ่ในทีมชาติที่ให้โอกาสโสเสมอมา ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมในทีมชาติที่เข้าใจ และพร้อม support เจ้าตัวน้อย ขอบคุณผู้จัดการและพี่กิฟที่ให้คำปรึกษาโสในการแก้ปัญหาที่ผ่านมา ขอบคุณประธานซูพรีมและเพื่อนร่วมทีมในซูพรีมที่น่ารักกับหนูมาตลอด ขอบคุณมิซุโน่ที่รู้ข่าวแล้วยังไม่ยกเลิกสัญญา และสุดท้ายขอบคุณแม่เอ็ดที่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างหนูทุกเรื่องในชีวิต ขอบคุณป๊าป๊าที่ดูแลหมัมมี่และเจ้าตัวน้อยอย่างดี ขอบคุณทุกคนจากใจ